สวัสดีครับ พบเจอกับผมอีกครั้งนะครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ ก็ วันนี้ก็พอได้พระมา จำนวนก็เยอะพอสมควร นะครับ เยอะพอสมควรแต่ก็ เช่ามาก็หมดเงินไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งก็ผมพูดตรงๆนะผมก็ เช่าน้อยก็แพงนะครับบางทีก็ เช่าเยอะๆเลยก็มี นะครับ มันก็พูดยากแล้วแต่แต่ละวันในการเช่าพระก็ไม่เหมือนกัน นะครับหลักในการเช่าพระก็เหมือนเดิมแล้วครับนะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าสามอย่างนี้ ยังไงก็ต้องเป็นหลักในการดูพระพิการพิจารณาพระ แล้วเราเข้ามาดูอีกทีว่า พระอย่างนี้นะครับแบบนี้พุทธคุณทางไหนอะไรยังไง นะครับ อ่ะไหนวันนี้มาดูกันผมได้พระอะไรมาบ้าง นะฮะ ก็ได้มาสักจำนวนหนึ่งนะครับได้มาสักจำนวนหนึ่งวันนี้ได้เลี่ยมเงินมาหกองค์ นะครับได้เลี่ยมเงินมาหกองค์นะฮะ นะครับก็จะมีองค์นี้ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาท นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกองค์นี้เลี่ยมเงินฮะ นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าให้ผมซื้อเดียวผมซื้อไม่ได้นะองค์นี้ เพราะว่าเขาเปิดราคาแพงนะครับค่าเลี่ยมจริงๆมันถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงแล้วฮะเฉพาะค่าเลี่ยมก็เป็นพันละ นะครับแต่เวลาผมมาขายผมได้ราคาไม่เท่าไหร่ นะครับบางทีก็ กล้ากล้ากลัวๆเหมือนกันนะครับในการเช่าพระในการซื้อพระ นะครับแต่เราก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่า เอ่อเป็นสิ่งที่เรา ชอบเป็นสิ่งที่เรารักนะครับ นะผมทำเป็นอาชีพก็อย่างว่าก็ ยังไงก็ต้องซื้อพระทุกวัน นะครับองค์นี้วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับมีวัดปราสาทห้อยก็เปรียบเสมือนได้ห้อย สมเด็จพระขุมพรหมผมเคยเล่าให้ฟังมาแล้วนะนะครับเกี่ยวกับวัดปราสาทบุญญาวาสวัดปราสาทเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เป็นวัดปราสาทเลี่ยมเงินสวยดีนะนะครับสวยดี นะครับส่วนองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จฮะ นะครับ ถ้ามีเส้นวิ่งใต้ซอกรักแร้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ตีลงทางพิมพ์เจดี นะครับมีเส้นวิ่งใต้ซอกรักแร้อย่างนี้ตีลงทางพิมพ์เจดีเลย นะครับอย่างนี้ตีลงทางวัดระฆังฮะตีลงทางวัดระฆัง นะครับเสียนใหญ่ๆหน้ากลมๆอย่างนี้นะครับตีลงทางวัดระฆัง นะองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่ง สวยดีนะนะครับพระสวยดี นะครับ พวกนี้เลี่ยมเงินใหม่ๆนี่แหละฮะนะครับเลี่ยมเงินใหม่ๆนี่แหละ พระดูมีเอ่อ ธรรมชาติผิวพระดูมันดี นะครับ <coughs> ส่วนองค์นี้ องค์นี้เขา ผมเข้าใจว่า เขานอนทับแตกนะ นะครับงั้นก็ คือถ้าทำหล่นส่วนใหญ่แล้วพลาสติกจะไม่ค่อยยุบเข้าไปผมว่าเขานอนทับแตกอันนี้เหรียญเสมาปู่ทิมนะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกัน นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกันฮะ นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมฮะนะครับก็ส่องก็สวยดีแต่ผมไม่ค่อยเก่งเหรียญ นะครับผมไม่ค่อยเก่งเหรียญผมก็ชอบผมก็เช่ามาเท่านั้นแหละ นะครับชอบก็เช่ามานะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเงินแท้นะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเงินแท้นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมฮะวัดละหารไร่จังหวัดระยอง นะครับหลวงปู่ทิมนี่เป็นเกจิที่ผมก็ชื่นชอบนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะ ผมจะชอบเล่นทาง เนื้อผงนะครับพวกผงไพกุมารอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้น นะฮะส่วนตรงนี้ องค์นี้เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับเหรียญจอบใหญ่จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ข้างๆเนี้ยนะครับเม็ดไข่ปลาข้างๆนี่คือเหรียญจอบใหญ่ นะครับองค์นี้ก็ เป็นงานเลี่ยมเงินอีกหนึ่งองค์นะฮะนะครับโอ้วันนี้ได้งานเลี่ยมเงินมาหกชิ้นนะ นะครับได้งานเลี่ยมเงินมาหกชิ้น นะฮะก็สวยดีนะครับบางทีก็ต้องซื้อมาบางทีก็ต้องเช่ามานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน นะครับส่วนองค์นี้ หลวงปู่ทวด นะครับถ้าบัวรอบอย่างนี้ก็พวกนี้ก็ก้นลายเซ็นอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับพวกนี้เป็นเนื้อนวะ ฮะพวกนี้เป็นเนื้อนวะ นะครับแล้วก็เลี่ยมเงินเรียบร้อยเลย นะครับหลวงปู่ทวดก็คือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับ เฉพาะค่าเลี่ยมเงินเนี่ยนะฮะเฉพาะเลี่ยมเงินเนี่ยผม ผมก็หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ ก็เช่ามานะฮะนะครับก็เช่ามานะครับชอบก็เช่าราคาพอเช่าได้ก็เช่า นะครับ องค์นี้เอ่อองค์นี้ออกเบตงฮะนะครับเบตงศูนย์ห้าก้นลายเซ็นศูนย์แปด นะครับ เบตงศูนย์ห้าก้นลายเซ็นศูนย์แปดนะฮะหลวงปู่ทวดนะครับแล้วองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่ง นะครับวันนี้ได้งานเลี่ยมเงินมาหกชิ้นนะได้งานเลี่ยมเงินมาหกชิ้น นะครับหลวงปู่ทวดสามสมเด็จหนึ่งหลวงปู่ทิมหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อ หลวงพ่อเงินหนึ่งนะครับ ราหูอมจันทร์ กะลาแกะ จริงๆราหูแผ่นเนี้ยนะฮะถ้าเราดูให้ดีนะครับนะครับเขาจะแบนราบเลย จะแบนแบนราบเลย นะครับส่วนใหญ่ราหูนะฮะนะครับพุทธคุณทางราหูนะครับ คนที่เกิดปีชงจะชอบใช้มากนะฮะ นะครับถือว่าเสริมดวงหนุนดวงนะครับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับ นะครับแล้วก็ยังคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดด้วยเนื่องจากพระราหูเนี่ยนะฮะ นะครับดื่มน้ำอมฤตนะครับหลายๆท่านถามว่าทำไมราหูต้องอมจันทร์ต้องอมพระอาทิตย์นะครับผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะที่ราหูต้องอมจันทร์อมพระอาทิตย์เนี่ยนะเนื่องจากว่าพระราหูเนี่ยแอบดื่มน้ำอมฤตนะครับพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาเห็นก็เลยไปฟ้องพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์โมโหมากก็เลยขว้างจักรลงมาโดนพระราหูขาดครึ่งเลย แต่เนื่องจากพระราหูนะครับดื่มน้ำอมฤตเข้าไปก็เลยไม่ตาย นะครับก็เลยโมโหมากเห็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์ไม่ได้นะฮะเห็นแล้วต้องเอามาอมเอามากินเอามาเล่นตลอดเลยนะครับนี่เป็นที่มาของพระราหูอมจันทร์นะครับอมจันทร์อมพระอาทิตย์นะครับก็ว่ากันไป นะครับแต่พุทธคุณนะฮะสร้างจากกะลาแกะนะฮะกะลาที่ใช้ก็จะเป็นกะลาตาเดียว นะครับคนที่เกิดปีชงเออไม่ใช่คนที่เกิดปีชงคนที่ตกปีชงเนี่ยนะครับเขาจะใช้อ่าราหูกะลาแกะแล้วก็แล้วก็ใช้เอ่อ เอ่อเมกสิทธิ์หลวงพ่อทับ วัดอนงนะครับบางทีก็ใช้คู่กัน นะฮะบางทีก็ใช้คู่กัน นะครับแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับแต่พระราหูเนี่ยนะฮะก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมโชคลาภด้วยนะความร่ำรวยนะครับสุดยอดนะราหูเนี่ยนะครับ ส่วนองค์นี้นะฮะนี่ก็เป็นราหูเหมือนกันนะครับแต่ทางนี้จะเป็นทางสายครูบาละ นะครับอันนี้จะเป็นทางสายครูบาละ นะผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้จะตีลงทางลำปางหรือทางจังหวัดตากดี นะครับถ้าถ้าถ้าเป็นทางถ้าเป็นทางจังหวัดเอ่อจังหวัดลำปางก็จะเป็น ครูบาวัง อ่ะไม่ใช่ ถ้าถ้าเป็นจังหวัดลำปาง ถ้าเป็นจังหวัดลำปางนี่จะเป็นทางครูบา เอ่อ ครูบานันตา นะครับครูบานันตา นะฮะแต่ถ้าเป็น จังหวัดตากบ้านเด่นก็จะเป็นครูบาวังนะครับบางทีก็สับสนนิดนึง นะครับก็ตีลงทางสายครูบานี่แหละฮะก็ตีลงทางสายครูบานี่แหละ นะครับองค์นี้น่าจะตีลงทางสายทางไหนดีครูบานันตาปะ นะครับ นะตีลงทางนั้นปะผมก็แต่อย่างนี้ตีลงทางสายครูบาแน่นอนนะครับตีลงทางสายครูบาแน่นอน นะฮะ องค์นี้ ส่งป่า หลวงพ่อปาน นะครับหลวงพ่อปานนี่ท่านเป็นพระ เอ่อท่านเป็นพระหมอนะครับนะครับท่านรักษาโรคด้วยนะครับหลวงพ่อปานเนี่ย พระเครื่องหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับ เด่นมากเลยเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้วยนะฮะ นะครับท่านทำเป็นทรงสัตว์ต่างๆนะครับท่านเป็นทำเป็นทรงสัตว์ต่างๆนะครับหลวงพ่อปาน นะครับก็แยกย่อยไปอีกนะครับว่าอย่างปลาเนี่ยก็ปลาอะไรแยกย่อยไปเยอะไก่ก็ไก่อะไรนะครับ คุดก็คุดก็แยกออกไปอีกนะครับโอ้หลายๆอย่างเลย นะครับอย่างองค์นี้ทรงปลาเนี่ยนะทรงปลานะครับเขาก็บอกว่า ปลานี่ก็เกี่ยวกับ ทางไหนอะ ปลานี่ก็หากินเก่งนะสังเกตไหมครับปลานี่ก็จุ๊บจับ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 ไก่ก็หากินเก่งคุยเขี่ยกินเก่งเหมือนกัน นะครับดูหลวงพ่อปานดูดินขุยปูได้ดูหลวงพ่อปานได้นะครับองค์นี้เขาจะไปเลี่ยมเงินนะฮะผมก็เลยเอามาก่อน นะครับไม่ต้องไปเลี่ยมถ้าเลี่ยมก็หมดค่าเลี่ยมเงินอีก นะครับองค์นี้ นี่เป็นสร้างสายเหนือละ นะครับอย่างนี้เป็นเอ่อเขาก็จะชอบตีกันเป็นกุใหม่ นะครับพระกุใหม่กุเก่าต่างกันยังไงฮะนะครับพระกุใหม่กุเก่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ช่างเขาจะแบ่งแยกปีที่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าขึ้นจากกุก่อนปี สองพันห้าร้อย จะเป็นกุเก่านะครับแต่ถ้าขึ้นหลังปี สองพันห้าร้อย จะเป็นกุใหม่เขาจะแยกอย่างนั้นนะฮะเขาจะแยกอย่างนั้น นะครับ อย่างอย่างอย่างพระคงเนี่ยบางท่านบอกพระคงกุใหม่ก็คือขึ้นหลังจากปี สองพันห้าร้อย แต่ถ้าขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อย นะฮะสองสี่กว่าๆเงี้ยก็จะเป็นกุเก่า นะครับพระคงนี่เป็นถือว่าเป็นพระที่เนี่ยฮะข้อแตกต่างของพระคงพระบางนะพระคงแขนจะหักศอกพระบางแขนจะทิ้งลงมาอีกประมาณสักสามสิบองศา นะครับแขนจะทิ้งลงมาสักประมาณสามสิบองศาพระคงกับพระบางนะครับเขาบอกว่าพระคงผู้ชายห้อยพระบางผู้หญิงห้อยจริงๆแล้วห้อยได้หมดละฮะแต่พระบางนี่จะขึ้นน้อยกว่าพระคง พระคงนี่จะขึ้นแทบจะทุกกุนะครับพระคงถ้าเทียบกับพระกำแพงเพชรก็เปรียบเสมือนกับนางกำแพงนะนางกำแพงก็ขึ้นเยอะ นะครับแต่ขึ้นเยอะเนี่ยก็มีราคาอยู่นะฮะหลักหมื่นหลักแสนนะ ไม่ได้ถูกนะครับพระคงไม่ได้ถูกองค์นี้สวย องค์นี้สวยฮะใบพงใบโพเนื้อสีสันโอเคเลยความสวยงามนี่สุดยอดนะครับ องค์นี้ องค์นี้พระแผงตัดนะครับพระเจ้าสิบชาติกูวัดกระชายจริงๆพระวัดกระชายจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะฮะเดิมทีเขาเรียกว่าวัดเจ้าชายนะครับ แล้วก็เรียกกันเพี้ยนเรียกกันเพี้ยนเรียกกันเพี้ยนมาก็เลยจากเจ้าชายเจ้าชายเจ้าชายก็เลยเป็นเป็นกระชายกระชายกระชาย นะครับกูวัดกระชายนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับพวกนี้เป็นพระเก่านะฮะพระกูวัดกระชายนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับอายุสี่ร้อยกว่าปีสายเหนียวนี่สุดยอดไม่ธรรมดาจริง นะครับพระแผงตัดกูวัดกระชายนะครับพวกนี้เป็นแผงใหญ่นะฮะเป็นแผงตัดใหญ่ นะครับเป็นแผงตัดใหญ่นะ นะครับ ก็วันนี้ได้พระมันเยอะอยู่นะครับก็อาจจะเอามาให้ดูไม่หมดนะครับองค์นี้หลวงพ่อขำ หลวงพ่อขำฮะหลวงพ่อขำนี่ท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับท่านเป็นเกจิยุคเก่าหลวงพ่อขำเอ่อ หลวงพ่อขำวัดแก้วนะครับ ฝั่งธนนะฮะ นะครับ ท่านเป็นเกจิยุคเก่านี่เป็นเนื้อดิน นะครับหลวงพ่อขำนี่ถ้าพูดง่ายๆนะฮะ ถ้าหลายๆท่านรู้จักนะครับท่านจะเก่งมากเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นะครับแล้วก็ หลวงพ่อขำท่านจะอาบน้ำเพียงปีละครั้งนะครับคือในวันสงกรานต์นอกจากนั้นท่าน ท่านจะไม่ได้อาบน้ำนะครับ นะครับถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีวิชาแก่กล้าในอาคมมากรูปถ่ายถ่ายไม่ติดนะฮะขนาดท่านมรณภาพไปแล้วนี่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับเอาท่านมานั่งที่เก้าอี้นี่ถ่ายออกมานี่เอาไปล้างรูปมีแต่เก้าอี้ว่างเปล่ากับมือของลูกศิษย์นะฮะที่จับท่านไว้ สุดยอดนะครับพ่อขำนี่ก็สุดยอดนะหลวงพ่อขำวัดแก้วเนื้อดิน นะครับเกจิดังฝั่งธนนะฮะพ่อขำเนี่ย นะครับองค์นี้ พ่อแช่มดอนยายหอมหลังยันห้า นะครับ โอ้สวยพ่อแช่มนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน นะครับพระนี้ก็แท้ฮะดูง่ายนะฮะหลังยันห้าพ่อแช่มดอนยายหอมครับ นะครับพุทธคุณพ่อแช่มเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาฮะนะครับ คือท่านเป็นเกจิที่ถือว่าค่อนข้างที่เจ๋งจะเก่งมากท่านหนึ่งนะพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมเนี่ย นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ ถือว่าท่านก็ มีชื่อเสียงค่อนข้างมากนะฮะอ่ะก็คงประมาณเนี้ยนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้ นะครับจริงๆก็ได้พระมาเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่ด้วยเรื่องจำกัดเวลานะครับผมผมก็ไม่อยากทำให้คลิปมันยาวมาก นะครับก็เลยเอาประมาณนี้ละกัน นะครับอย่างแรกนะฮะผมหวังว่านะครับคลิปที่ผมทำไปคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อย นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย นะครับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะฮะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ นะครับอย่าลืมนะครับเล่นพระเครื่องนะฮะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในการเช่าพระในการซื้อพระ นะครับ อย่างไรแล้วนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ